สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำกังหันลมร้านกาแฟของผม หลังจากที่ผมได้มีการแก้ไขปัญหาน้ำหนักของใบพัด รวมไปถึงมีการทาสีกันสนิมตรงบริเวณรอยเชื่อมและก็รอยเจียเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการติดตาข่ายบริเวณด้านหน้าของโครงใบพัดทั้ง 4 ด้านเพื่อรับลมนะครับ โดยผมก็จะเลือกใช้ตาข่ายขนาด1เซนติเมตรเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปหาตามร้านของเก่า ก็จะนำมาตัดแล้วก็มายิงติดบริเวณด้านหน้าของโครงใบพัดตรงจุดนี้นะครับเหตุผลที่ผมเลือกใช้ตาข่ายลักษณะแบบนี้ก็เนื่องจากว่าโครงใบพัดของผมมันก็มีน้ำหนักมากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมมีการใช้ซีไลน์หรือว่าใช้เมทัลชีตมายิงปิดเนี่ยมันก็คงจะน้ำหนักมากเลยทีเดียว ก็เลยมีการเปลี่ยนมาใช้ตาข่ายลักษณะแบบนี้แทนนะครับ วิธีการขันยึดผมก็จะใช้สกรูกับแผ่นซีไลน์ลักษณะแบบนี้ครับไปทำการยิงตัวโครงตาข่ายยึดติดกับตัวโครงใบพัดลักษณะแบบนี้ทั้ง 4 ด้านนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันครับทำการตัดตาข่ายแล้วก็พับเป็น 2 ชั้น เพื่อใช้สำหรับยิงยึดกับตัวโครงใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 ด้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการยิงสกรูยึดตัวตาข่ายกับตัวโครงใบพัดครับ
วิธีการยิงสกรูเพื่อยึดโครงตาข่ายเข้ากับตัวโครงใบพัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีการยิงตรงขอบด้านข้างของโครงใบพัดรอบนอกทั้งหมดแบบนี้นะก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทำใบพัดกังหันลมร้านกาแฟของผมก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมกังวลนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของตัวด้านหน้าใบพัดเนี่ยมันเป็นโครงตาข่าย เมื่อลมมาปะทะแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการหมุนได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะนำใบพัดกังหันลมตรงนี้ไปประกอบกับแกนเพลาหมุนใบพัดตรงโครงกังหันลมตรงจุดนู้นนะครับ เดี๋ยวเราตามกันต่อในคลิปถัดไปครับ